เมื่อแบรนด์รถยนต์ระดับโลกทำนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ออกมาขาย จะมีฟังก์ชันใช้งานยังไง มาดูกันเลยค่ะ กับนี่เลยค่ะ Jeep Z ศูนย์ สอง Pro สมาร์ทวอทช์หน้าจอ ไอ พี เอส เอช ดี ในเซ็ตจะมีสายชาร์จและคู่มือ ตัวสายเป็นซิลิโคน แบตเตอรี่มาแบบจุกๆ สามร้อย มิลลิแอมป์หน้าจอนี่เรียกได้ว่าใสกิ๊ง touch screen นี่ก็คือลื่นปลื้ดเลยค่ะ ได้มาแล้วก็ต้องเปลี่ยนภาษากันก่อนเลยนะคะ และแน่นอนว่ามีภาษาไทย จริงๆ เขาเขียนว่าเป็นนาฬิกาสำหรับผู้ชาย แต่ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะ สายทำมาให้คือยาวมาก อะไหล่สกรีน Jeep Spirit สามารถเลือกเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้ตามใจชอบ จะเปลี่ยนที่นาฬิกาหรือเลือกเพิ่มในแอปก็ได้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นลำโพงของนาฬิกานะคะ ฟังก์ชันกีฬามีมาให้เลือกแบบเยอะมาก ทั้งกีฬาในร่มแล้วก็กลางแจ้ง โหมดสุขภาพก็มีมาให้แบบครอบคลุม วัดความดันการนอนอัตราการเต้นของหัวใจ ขนาดโหมดบันทึกประจำเดือนยังมีมาให้เลยนะคะ หรือจะตั้งปลุกก็สามารถทำได้ วันไหนนั่งรออะไรเบื่อๆ ก็กดเล่นเกมมันไปในนาฬิกาเลยค่ะ วันไหนไปเที่ยวแล้วต้องหารค่ากับข้าวก็จิ้มเครื่องคิดเลขกันไป หน้าจอของเมนูมีมาให้เลือกทั้งหมด ห้า แบบ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกปรับใช้เอาได้เลย ถ่ายรูปไม่มีคนช่วยก็ให้นาฬิกาช่วยได้ นี่ค่ะ อันนี้วิวชอบเลย กดโทรออกผ่านนาฬิกาได้ด้วยนะคะ
นาฬิกา Jeep นะคะ ได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินครับได้ยินชัดครับ
โอเคค่ะ หาโทรศัพท์ไม่เจอก็ให้นาฬิกาช่วยหา เป็นรีโมทให้เราสำหรับการฟังเพลง จะฟังที่ตัวโทรศัพท์หรือฟังที่ตัวนาฬิกาก็ได้ ปรับเพิ่มลดเสียงที่นาฬิกาได้เลย ไปฟังเสียงกัน อยากเปลี่ยนหน้าจอเพิ่มก็เลือกเอาได้เลยในแอปมีให้เลือกแบบเยอะมากๆ หรือจะดูแจ้งเตือนแอปต่างๆ ก็ดูที่นี่ได้นะคะ Jeep เขาประกันให้ หนึ่ง ปีมีมอกแล้วก็ยังกันน้ำใครจะตามกดสั่งได้เลยพิกัดที่ตะกร้าตรงแคปชั่น